สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานแนวกิน มื้อนี้เฮามาเก็บเห็ดปวกค่ะ เฒ่าอีกคือเก่า แต่เฒ่าอีกคือเก่าพี่น้องบัดนี้
เปื่อยไปแล้ว
มามื้อใดก็ได้แต่เห็ดเฒ่าบัดเดียวพี่น้องเอ้ย คันบ่มาก็ย้านพ้อ เอาเก็บ เก็บ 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 โอ้ย พอได้กินอยู่ค่ะ เห็ดปวกเข้าดอพี่น้อง พอเข้าดอก็สิถอกแล้ว จักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้ว เห็ดปวกก็ยังเกิดอีกอยู่ โอ้ เสียดาย มาแตะกี้เด้
เพิ่นออกแต่สองมื้อพุ้นบ่เนี่ย
เอาใส่กะต่า เก็บ เก็บ เก็บ
เอาได้บ่ มันเปื่อยไปแล้ว
คันซุมเปื่อยก็บ่เอา
ไว้มันเกิดเทื่อหน้าเนาะ
ไว้มันเกิดแบบ
พอละ อันนี้ไปเอาข้างในพุ้น สิรื้อออกอยู่ เอาแล้วล่ะ พี่ไว้คือเก่าเด้อ
ปาด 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 ง้างตอไม้ออกแฮงคักมัน ง้างตอไม้ออกแฮงคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 เอา เก็บเอา ให้ตอไม้เจ้า
ตอไม้ยังไง ง้างกันละนี่
เอาเก็บ เก็บ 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 ข่อยสิเอาทางนี้ ข่อยสิเอาทางนี้เด้อ พุ้นน่ะ มือข่อยสิถึงบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
ข่อยสิเอาเนาะ
เอาได้อยู่ เอา จังแม่นหยังเป็นหยังน่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้ โอ้ บ่ได้อีหลี เจ้าเอาเด้อ เซียนเก็บเห็ดมานำ ข่อยบ่ได้เก็บดอกมื้อนี้พี่น้อง ข่อยถ่ายอย่างเดียว เซียนเก็บเห็ดนำพร้อม มื้อนี้ได้เซียนเก็บเห็ดมานำ ยุงก็หลายหลาย ยุงก็ได้ โอ้ย เซียนเก็บเห็ด เซียนเก็บเห็ด
เกิดมื้อหน้า
ไว้เกิดรอบหน้าติ เห็ดก็อยู่ในถ้ำพระฤาษี
เก็บเบิดแล้วล่ะ
เห็ดก็อยู่ในถ้ำพระฤาษี ให้มันเอายากเนาะเห็ดเอ้ย เจ้าก็มาหาออกหม่องเอายากกะดอกเดีย
บ่ออกยากคนสิได้ตัว แล้วก็ออก
เอา เก็บเอาเจ้า เก็บเอา เก็บเอา เกิดอยู่ในถ้ำเอายากกะดอกกะเดียพี่น้องเอ้ย เอา เบิดแล้วไป ยังบ่เบิด ยังอีกอยู่ เอา เดี๋ยวตะขา ในบ่ได้ข่อยก็เอาข้างนอกนี่นะ เปื่อยบ่ เอา จักมันยังใหญ่นั่นก็ได้ น้องเอ้ย เห็ดเฒ่าข่อย มื้อใดก็มาตะ ได้เห็ดเฒ่าบ่นะ จักมันยังใหญ่นี่ก็ได้ นี่มันเป็นเชื้อค่ะ มันเป็นเชื้ออยู่ จักแม่นเห็ดอีหยังใหญ่นี่ก็ได้ กุกกุกกักกัก ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ